แหวกหน่อยครับแหวกหน่อย
เนี่ยเริ่มยัง
ครับผมเขาเปิดประตูให้หรือว่า
เอาเลยนะ
มันเต็มแล้วไงมันถ่ายไม่ได้
พี่โบ๊ทลองเปิดไมค์ก่อนก็ได้พี่
วันนี้ไม่ลืมเป๋าตังค์ด้วย
ไม่ต้องเปิดแล้วพี่โบ๊ทแสดงว่าตี
ทำไมไกลจัง
แสดงว่าตี
โทษครับโทษครับ
เดี๋ยวผม
โทษครับท่าน
ขอเข้าอีกนิดนึง
ครับขออนุญาตโทษครับ
เดินหน้านิดนึงครับ
เดินหน้านิดนึงครับโอเค
โบ๊ทส่งมาโบ๊ทส่งมา โบ๊ทส่งมา เดี๋ยว เดินหน้าอีกก้าวหนึ่งครับ ก้าวหนึ่งครับ ตกไปก้าวหนึ่งครับพี่ เดินหน้า
ขยับมาอีก
พี่เดินหน้าไปก่อน ไม่ตามหน่อยครับไม่ตามหน่อย
พี่เดชค่ะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนิดนึงค่ะกับการถอนตัวการทำคดีแตงโมให้คุณแม่ค่ะ
ครับ ก็ มี3เหตุผลนะอย่างที่เรียนนะในการถอนตัวก็คือข้อหนึ่งเนี่ย ก็เป็นเรื่องความคิดเห็นในทางคดีที่ไม่ตรงกัน นะคุณแม่ก็จะไปเชื่อสสเต้นะครับ นะคุณอัจฉริยะนะครับแล้วก็คณะของเขานะฮะเรื่องเป็นคดีฆาตกรรม นะเขาก็ถามคุณแม่ถามผมว่าสะดวกใจไหมในการที่จะทำคดีให้มันเป็นฆาตกรรม นะผมไม่สะดวกใจนะครับเพราะว่าพยานหลักฐานเนี่ยที่พนักงานอัยการกำลังจะฟ้องในวันศุกร์เนี่ย นะมันไปได้แค่คดีประมาท นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยคุยกับคุณแม่ว่าอย่างนั้นผมขออนุญาตถอนตัว นะครับนะคุณแม่ก็โอเคโดยให้ผมรับผิดชอบคดีเนี่ย คดีแตงโมเนี่ยถึงชั้นพนักงานอัยการคือตอนนี้ก็ยังเป็นทนายอยู่แต่ว่ารับผิดชอบไปจนถึงวันที่พนักงานอัยการออกคำสั่งฟ้อง นะครับพาตัวไปส่งศาลนี่เหตุผลแรก เหตุผลที่สองเนี่ย <coughs> ก็มาจากการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ ที่ว่าเรื่องคุณแม่เนี่ย นะครับเอาโทรศัพท์แตงโมไปให้บังแจ็ค และต่อมาก็มีภาพของแตงโมเนี่ยหลุดออกไปสาธารณะ นะครับแล้วก็คุณแม่ก็ยังบอกว่าโทรศัพท์อยู่กับผม นะอันนี้ผมก็รับไม่ได้นะครับและผมก็แถลงข่าวไปแล้วเมื่อวานนี้ อันนี้ก็เป็นกรณีที่สองผมมองว่า ไม่น่าจะเอาโทรศัพท์มือถือของแตงโมเนี่ยไปให้บังแจ็ค จะไปให้อัจฉริยะจะไปให้สสเต้หมอพรทิพย์อะไรก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่า บังแจ็คมันเป็นบุคคลที่ดูแล้วไม่สังคมไม่ค่อยให้ความน่าเชื่อถือ นะครับแล้วก็มีภาพต่างๆออกมา นะเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอันนี้ก็รับไม่ได้นะครับได้เรียนนะแล้วก็คุณแม่ก็ยังมาโทษมาอยู่กับผมอีก
อืม อืม
นะครับอันที่สามเนี่ยคุณแม่ก็ไม่พอใจทนายตั้ม
ค่ะ
นะให้ผมไปคุยกับทนายตั้มให้มาขอโทษ
อืม
ทนายตั้มก็ไม่มาขอโทษคุณแม่ก็บอกให้ผมมาฟ้องทนายตั้ม ผมก็บอกว่าผมเป็นเพื่อนกับทนายตั้ม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็คงจะไม่ฟ้องทนายตั้ม
อืม
เพราะฉะนั้นก็สามเหตุผลก็คือทำให้เราต้อง ยุติบทบาท
อืม
นะครับคุณแม่ไม่ได้ปลดผมนะ
อืม
ทุกวันนี้ผมคุณแม่ก็ยังไม่ได้ปลด
ค่ะ
ก็ผมก็ยังต้องรับผิดชอบคดีไปจนถึงวันที่พนักงานอัยการส่งฟ้องศาล
เออ
นะครับ
หลังจากเมื่อวานนี้ที่พี่เดชาได้ให้สัมภาษณ์ไปเนี่ย
ฟังสิ้น
ครับ
คือมีประเด็นใดบ้างที่คุณแม่รู้สึกไม่พอใจครับ
ก็ไม่มีครับคุณแม่นั่งฟังอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะครับที่ผมไปแถลงข่าวแล้วก็ที่ออกรายการไทยรัฐนิวโชว์ครับว่าคุณแม่ก็ไม่ได้อะไรก็เป็นความจริงอ่ะ
ครับ ครับ
คุณแม่บอกเป็นความจริงก็พูดไปก็ถูกแล้วไม่ได้โกรธครับคุณแม่ไม่ได้โกรธอะไรผมเลย
อืม
นะครับเราก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
อืม
มีอะไรก็ยังให้ช่วยเหมือนเดิมแล้วคุณแม่ยังบอกว่าถึงแม้จะมีทนายความใหม่แล้ว ก็อยากจะให้ผมเข้าไปช่วยด้วย นะครับ
อืม
นะเพราะนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณแม่เลย
แล้วตัวพี่เดเองเราสะดวกเข้าไปช่วยในส่วนของทนายคนอื่นที่จะเข้ามาดูแลแทนไหม
นะ ก็แล้วแต่คุณแม่ไงคุณแม่ก็อยากให้ผมเข้าไปช่วยเพราะว่าผมเนี่ยติดตามคดีมาตลอดเนี่ย
อืม
จะมีข้อมูลเยอะ
อืม
นะครับนะก็แล้วแต่ว่าถ้าเป็นประโยชน์กับคุณแม่ก็ยินดีแล้วแต่
ไม่ได้เป็นการแตกหักกันใช่ไหมคะ
อ๋อไม่มีรักกันเหมือนเดิมว่าจะชวนแกไปทานข้าวอยู่
อ่าฮะ
นะครับนะ
จากมุมมองของพี่เดเองกับการที่ทิศทางที่คุณแม่อยากให้ไปเป็นทางคดีอาชญาฆาตกรรมเนี่ยพี่เดมองว่ายังไงทำไมถึงเราตัดสินใจว่า
ครับ
ยังไงก็ไม่เห็นด้วยหัวเด็ดตีนขาดไงไม่เอาประเด็นนี้
คือผมมองว่าพยานหลักฐานไปไม่ถึง
อืม
นะแต่ว่าคุณอัจฉริยะคุณเต้อะไรพวกเนี้ย เขาก็ไป งมนู่นงมนี่หาหลักฐานอะไรเขาอาจจะมีหลักฐานดี
อืม
บางแก๊กนะกับ บางแก๊กกับสสเต้อาจจะมีหลักฐานดี
อืม
ที่สามารถพิสูจน์ฆาตกรรมได้ก็เป็นสิทธิ์ของคุณแม่ไงถ้าดำเนินคดีฆาตกรรมได้ก็เป็นประโยชน์กับลูกความอันนี้เราไม่ขัดอยู่แล้วยินดีครับ
อืม อืม
ครับ
ตัวเราเองทำคดีมาพักใหญ่แล้วแล้วพอคดีมันต้องไปอยู่ในมือคนอื่นนี่เรามีความเป็นห่วงอะไรไหมคะพี่เดชา
ก็เป็นห่วงคุณแม่นะครับว่ามันจะไปได้ถึงฝั่งหรือเปล่านะครับก็ภาวนาว่าให้ชนะคดีครับ
อืม
ทนายคะทนายบอกว่าพยานหลักฐานไปไม่ถึงเนี่ย
ครับ
หมายถึงว่าข้อมูลในโทรศัพท์มือถืออะค่ะของคุณแตงโมอะตรงเนี้ยคือเราได้มีการดูแล้วจากตำรวจที่ไทยถูกไหมคะ
อย่าไปบอกว่าผมดูแล้วเลยเอาเป็นว่าผมคุยกับพนักงานสอบสวนคุยกับ ผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยพยานหลักฐานที่ว่ามันมีการฆ่ากันบนเรือเนี่ยมันไม่มี เอามีดมากรีดขาข้างขวาเนี่ยมันก็ไม่มีแต่ว่าคุณแม่นะก็ยังเชื่อ
อืม อืม
บางแจ๊ก
อืม
เชื่อสสเต้เชื่ออัจฉริยะ เชื่อหมอพรทิพย์
อืม
ก็เป็นสิทธิ์ของคุณแม่ลูกความก็มีสิทธิ์ในการที่จะไปต่อผมก็สนับสนุนนะเพราะว่าเราเป็นทนายความเราเป็นแค่
อืม
ตัวแทนต้องทำตามคำสั่งของลูกความนะครับผมไม่ได้มีปัญหาไม่ได้โดนปลดอะไร
อืม อืม
นะครับ
มีน้อยใจไหมคะพี่เดชา
อ๋อไม่นะไม่เข้าใจแล้วเห็นใจเป็นห่วงคุณแม่
อืม
ตอนนี้วันๆเนี่ยจะมีคนเข้าไปเกี่ยวข้องเยอะเป็นห่วง
เออ
นะครับก็ฝากคุณดายศนะครับไปดูแลคุณแม่ด้วยเพราะวันๆเนี่ยคนเข้าไปเกี่ยวข้องคุณแม่เยอะ
อืม อืม
นะโดยเฉพาะบางแจ็คเนี่ยผมเป็นห่วงมาก
อืม
นะไม่รู้พูดที่ท่าไหนจนได้โทรศัพท์ไปเนี่ย
อืม
ครับ
น่ากลัวข้อมูลในนั้นนะมันมีอะไรที่มันกระทบบุคคลภายนอกเยอะนะ
อืม
และผมเชื่อวันข้างหน้าเนี่ยเขาต้องปล่อยภาพลับออกมาอีก
อืม
อืม
ซึ่งจะมีบุคคลที่มีชื่อเสียงเสียหาย และผมห่วงว่ามันอาจจะมีการเรียกเงินเรียกทองแบล็กเมล์อะไรกันหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่ตำรวจในประเทศไทยก็เป็นห่วงนะ
อืม
มันมีภาพบุคคลสำคัญไง
อืม
เพราะภาพมันตั้ง1,200,000นะ
อืม
เยอะมากนะ
ค่ะ
ในอดีตเนี่ย
ครับ
เป็นภาพส่วนตัวของแตงโมอันนี้
อืม
เป็นสิ่งที่ร้ายแรงมาก นะไม่น่าส่งมอบให้บางแจ๊กอันนี้เป็นเรื่องที่ร้ายแรงในความเห็นผมนะ
ในทางกฎหมายพี่เดชาสำหรับคุณแม่เองที่ส่งมือถือให้บังแจ็คเนี่ย
ครับ
คุณแม่จะโดนดำเนินคดีหรือว่าดำเนินอะไรทางกฎหมายไหมคะ
มันขึ้นอยู่กับการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นผู้ใช้เป็นผู้สนับสนุนเป็นผู้อนุญาตอะไรหรือเปล่าถ้าไปเกี่ยวข้องนะฮะตามที่บางแจ๊กพูดเนี่ยบอกว่าคุณแม่อนุญาตหมดเนี่ย คุณแม่ก็ต้องไปชี้แจงต่อผู้บัญชาการไซเบอร์นะท่านผู้บัญชาการแจ้งนะครับว่าคุณแม่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการอนุญาต
อืม อืม
นะ หรือใช้หรือสนับสนุนหรือร่วมกระทำความผิด
อืม
อันนี้เป็นหน้าที่พนักงานสอบสวนผมหมดหน้าที่แล้วเพราะว่าวันนี้จริงๆผมนัดไปแล้วให้พบผู้บัญชาการ
ค่ะ
ผมคุยตั้งแต่เมื่อคืนคุยกับผู้บัญชาการเพื่อจะได้จบๆแต่คุณแม่ไม่ไปนะครับ
อืม เออ
อันนี้คือหมายถึงว่าได้คุยกับคุณแม่ใช่ไหมคะตอนนัดตอนบ่าย 3เมื่อคืนนี้ค่ะ
ก็คุยเมื่อคืนแล้วที่ไทยรัฐนะ
ครับ
ว่าก็ต่อสายคุยกับท่านผู้บัญชาการ
คือคุณแม่เขาโอเคที่จะไป
อาจจะไปแต่พอตอนเช้าเนี่ยก็คงจะมีสสเต้คงบอกไม่ต้องไป
อืม
นะครับก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณแม่
ทำไมอยู่ดีๆคุณแม่ไปเชื่อคุณฉัตรแล้วก็สสเต้ได้
ก็ เราไม่ทราบ นะอาจจะมีแนวทางเรื่องฆาตกรรมตรงกัน
อืม
ครับ
เพราะคุณแม่พูดแต่เรื่องฆาตกรรม
ครับ
นะครับ
ตอนที่ทนายขอถอนตัวออกจากการทำคดีนี้ครับ
ทนายเดชาครับวันนี้บางแจ๊กเองได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสำนักข่าวหนึ่งนะครับบอกว่าได้มีโอกาสพูดคุยกับ คุณแม่แตงโมมาโดยตลอดแล้วก็รู้สึกอึดอัดใจกับการทำหน้าที่ของทนายเดชามาโดยตลอดเนี่ยรู้สึกไงบ้างกับประเด็นนี้ครับ
เราไม่เป็นไรทำใจได้นะครับถ้าเกิดลูกความเราอึดอัดใจนี่เป็นเรื่องปกติ
อืม
ไม่แปลก
ครับตอนที่ทนายเดชาได้คุยกับแม่ว่าจะขอถอนตัวทำคดีได้คุยแล้วคุณแม่ว่ายังไงบ้างครับ
นะครับ คุณแม่ก็ แล้วแต่ผม นะครับเข้าใจผมไงเพราะว่าความคิดเห็นมันไม่ตรงกันเราจบกันด้วยดีแล้วตอนนี้ก็ยังเป็นทนายอยู่นะ
อืม
ไม่บางคนบอกโดนปลดโดนอะไรไม่จริงนะไม่มีไปเอา
เขาไม่ยื้อเลยเหรอคะเขาไม่ยื้อเลยเหรอคะ
ฮะ ก็มันเป็นเรื่องฆาตกรรมเราไม่ไปทางนั้นไง เรา
คุณแม่มีตำหนิทนายบ้างไหมฮะที่ทนายให้สัมภาษณ์อะไรต่างๆนานา
ไม่มีตำหนิครับไม่มี
บางแจ็คให้สัมภาษณ์ครับว่าทนายเดชาก็รู้เรื่องของการปล่อยคลิปปล่อยภาพทนายมองว่ายังไง
นะ อ๋อไม่ทราบครับไม่ทราบไม่รู้เรื่องเลยนะครับไปปล่อยที่ไหนยังไงผมไม่
ส่งโทรศัพท์มือถือให้
อ๋อไม่ทราบเลยครับไม่ทราบนะคุณแม่
มาทราบพร้อมกับสื่อเลยใช่ไหมครับ
อืม
ครับมาทราบหลังจากเป็นข่าวแล้ว
พี่เดเคยเตือนคุณแม่ไว้ก่อนไหมคะว่าหลังจากนี้ถ้าพยานหลักฐานก่อนเนี้ยที่เราดูแลคุณแม่มาเนี่ย
นะครับ
ถ้าจะนำพยานหลักฐานใดๆที่เป็นข้อมูลสำคัญให้ปรึกษาเราก่อนเราไม่เคยแจ้งกับคุณแม่เลย
อ๋อเคยบอกครับบอกแต่คุณแม่ส่วนใหญ่ก็จะทำเองเช่นมีจดหมายที่เป็นลายมือกระติกซึ่งตอนหลังตำรวจก็บอกเป็นลายมือปลอม
อืม อืม อืม
คุณแม่ก็ไปพบพนักงานสอบสวนเป็นพบเอง
อืม
นะท่านก็มีสิทธิ์ของท่านอ่ะ
อืม
ผมเคารพสิทธิ์ท่านไม่มีอะไรผมไม่ได้ทะเลาะอะไรกับท่าน
ครับ
ครับยัง
ทนายเดชาได้คุยกับแม่ไหมครับว่าปลายทางประเทศที่คุณแม่ส่งโทรศัพท์ไปนี่คือประเทศอะไรกันแน่
ประเทศสหรัฐอเมริกา
อืม
นะครับผมให้เพื่อนผมเนี่ย ทำการตรวจสอบนะเพื่อนผมอยู่ที่ LA ตรวจสอบแล้ว นายบางแจ็ค น่าจะเป็นคนปากีสถานและน่าจะอยู่ที่อิลลินอยส์ชิคาโก
ฮะ
ครับ
นะครับนะดูจากหลายๆอย่างนะเพราะเพื่อนผมอยู่ที่อเมริกาอยู่นะครับให้ตรวจสอบแล้ว
อืม โอกาสที่จะนำมือถือกลับมาหรือว่ายังไงอย่างเงี้ยพี่เดชามัน
ยากไม่มีทางเขาไม่คืนหรอกครับ
ถ้าเขาไม่คืนก็คือยังไม่ได้คืนแน่นอน
มันคือตอนนี้ข้อมูลต่างๆเนี่ยเขาก็ดูดไปหมดแล้วอัปโหลดอะไรหมดแล้วเพราะฉะนั้นคนที่มีเคยติดต่อกับแตงโมก็อันตรายเท่าที่ทราบว่ามีภาพที่อันตรายอยู่ประมาณ30ภาพ
อืม อืม
อืม
นะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นนักธุรกิจด้วย
ครับ
ผมห่วงอะไรครับห่วงอาจจะมีการแบล็กเมล์หรือไม่วันข้างหน้ามีภาพมีอะไรเงี้ยภาพลับ
ครับ
อืม
นะอย่างสสวันเนี่ยก็ยังโดนเอาคลิปเอาอะไรมาปล่อยเสียง
อืม
อืม
นะเป็นห่วง เพราะฉะนั้นเป็นความผิดพลาดร้ายแรงอันนี้ครับ
อืม
อาจารย์คะพรุ่งนี้ อัยการเนี่ยจะสั่งฟ้องแล้ว
ครับ
อาจารย์อยากจะ อำลาคุณแม่อะไรไหมคะหลังจาก
ก็ขอให้คุณแม่โชคดี นะครับแล้วก็นิ่งๆมีสมาธิสติวันๆเนี่ยเยอะคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมาก นะคุณแม่ต้องดูให้ดีคนเหล่านั้นหวังดีกับเราจริงไหม
ครับ
คดีความนี่อีกยาวไกล มันยังไม่ยุติหรอกแล้วก็เสร็จแล้วก็บางคนก็มาเสนอว่าอะไรจะได้เงินตั้ง 200-300 ล้าน
อืม
บางคนโพสต์ไป500 ล้าน
อืม
ก็เราก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะอันนี้ก็ขอให้คุณแม่โชคดี
ครับ
แต่ให้ระมัดระวัง นะอย่าไปเที่ยวหลงเชื่ออะไร คนอื่นมากนัก
ครับทนาย
อืม
นะ
เดชาให้ราคากับบังแจ็คขนาดไหนครับเตรียมที่จะเดินทางกลับสู่ประเทศไทย
ชาติหน้าก็ไม่มาแล้ว
ครับ
นะเพราะว่าเขาเข้าประเทศไม่ได้ต้องเข้าปี69
อืม
อืม
ผมคุยกับท่านผู้บัญชาการแจ้งแล้วนะครับปี69โดนเป็นบุคคลต้องห้าม
อืม
นะครับคดีเก่าอะไรก็เยอะแยะ ที่กองปราบที่อะไรเยอะแยะมากมายไม่มีทางกลับแล้วก็เสร็จแล้วก็ไอ้โทรศัพท์มือถือเนี่ย เขาไม่มีทางคืนหรอก
อืม
100%
พี่เดย์อย่างไอ้ประเด็นเรื่องเงินอะไรเงี้ยเงินเยียวยาหรือเงินช่วยเหลือต่างๆเนี่ยมันเป็นประเด็นที่คุณแม่เขาเป็นเป้าในการแบบสู้คดีด้วยหรือเปล่าคะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คุณแม่ก็มีสิทธิ์ในการได้รับค่าสินไหมทดแทนแต่มันจะได้ถึง200 500 ล้านหรือไม่เนี่ยก็ต้องไปถามสสเต้นะ
อืม
เพราะเขาเป็นคนโพสต์อ่ะ
อืม
เขาก็ต้องหามาให้คุณแม่ให้ได้นะคุณแม่ก็จำไว้นะที่โพสต์ว่าอยากจะให้คุณแม่แคปไว้เดี๋ยวเขาลบซะก่อน
อืม
นะครับ
อาจารย์คะอย่างสสเต้เนี่ยตอนนี้เข้ามารับทำคดีทีมกฎหมายเขามีกฤษณะอยู่ด้วย ตรงนี้อาจารย์ใจ
อ๋อกฤษณะกับผมไม่ได้มีทะเลาะอะไรกันนะ วันก่อนในงานเผาร่างก็ทั้งเต้ทั้งกฤษณะก็เข้ามา กฤษณะก็มาขอโทษผมแล้วผมไม่ได้ติดใจดำเนินคดีอะไรกับกฤษณะ
อืม
นะครับไม่มีนะไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลย
อืม
แต่เห็นล่าสุดทางทนายกฤษณะเขาบอกว่าเขาไม่ขอร่วมบอกเขาเกรงใจพี่
นะครับ ไม่ขออะไร
เขาบอกไม่ขอร่วมกับคดีของพี่อัจฉริยะที่จะทำอะครับ
อืม
เหรอ
ครับเขาบอกเขาเกรงใจพี่ครับ
เหรอ
เขาไม่นั้น
อ๋อเหรอขอบคุณ นะครับนะอ๋อผมไม่ทราบเลย
ที่พี่เดชาทีนี้ไอ้ย้อนกลับมาเรื่องที่บอก30รูปจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่
อาจจะปีเคยติดต่อกับแตงโม
ครับ
ตรงเนี้ยเป็นนักธุรกิจเป็นนักการเมืองเป็นข้าราชการหรือเป็นอะไรครับ
เอาเท่าที่ทราบมามีคนรู้สึกจะเป็นเศรษฐีคนหนึ่งเป็นนักธุรกิจก็เป็นห่วงกลัวห่วงกลัวจะถูกแบล็กเมย์
อืม
นะครับเพราะมีภาพมีอะไรเพราะภาพมันเก่าไปตั้ง1,200,000 ภาพ
อืม
ภาพที่มันถ่ายคู่กันธรรมดาหรือว่ามันมี
นะ มันอาจจะเป็นภาพที่อะไรที่อาจจะสามารถแบล็กเมย์ได้อันนี้เป็นห่วงอันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากแล้วก็แตงโมถึง ล่วงลับไปแล้วเนี่ยอาจจะมาถูกกระทำซ้ำหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็ฝากให้คุณแม่พิจารณาด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่หลวงนะ
อืม อืม
เรื่องโทรศัพท์เนี่ยที่ไปอยู่กับบางแจ๊กเนี่ยเป็นความผิดพลาดอย่างร้ายแรง
อืมพี่เดเข้ามาทำคดีนี้เป็นเดือนๆแล้วเราโดนด่ามาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี่ถือว่าเสียเลยไหมคะ
นะครับ ครับ ก็ทำให้เราก็มีความทุกข์ไงโดนด่าจะมีความสุขได้ไงโดนทัวร์ลงมา 2-3 เดือนนะก็มีความทุกข์ก็ฝากนะขอโทษพวกที่เห็นต่าง
อืม
ก็ทัวร์ก็ลงมา 2-3 เดือนแล้วไปจอดที่อื่นบ้างนะ ไปจอดให้กับเต้บ้างหรืออะไรบ้างแหละ
อืม
นะครับเพราะว่า 2-3 เดือนแล้ว
ยังช็อกอยู่อีกนะครับ
อะไรฮะ
เรื่องคุณแม่เปลี่ยนทนายครับผมส่วนตัวช็อกไหมครับ
อ๋อไม่ช็อกหรอกครับยินดีมากรู้สึกดีใจจริงๆวันนี้นัดทนายตั้มแล้วก็ทนายดัง7 คนไปฉลองกันเนี่ย
ฉลองเลยอะคะพี่
นะครับ ฉลองกันแต่ว่าพอดีมันผมติดงาน
อืม
ครับเรายินดีหมดเวรหมดกรรมฮะ เราอยู่เราก็ทำคดีมานี่ก็ถูกด่าทุกวัน
อืม อืม
นะโพสอะไรก็ไม่ได้โดนด่าแต่ตอนนี้เบาแล้ววันนี้ประกาศถอนตัวปุ๊บนี่โอ้โหเบาเลย
อืมพี่เดทำไมเราถึงใช้คำว่าเป็นเวรเป็นกรรมเลยอะคะ
นะครับ ก็มันโดนด่าไงโดนด่าเสร็จแล้วก็ นะลูกความก็ยังมาบอกว่ามือถืออยู่กับเราอีกอะเวรกรรมไหม
พี่เดจะดำเนินคดีแม่ไหมคะถือว่าใส่ร้ายเรา
นะมือ โอ้ยไม่อย่าไปทำเลยปล่อยเถอะ
อืม
อาจารย์ครับในอนาคตถ้าเกิดคุณแม่อยากจะให้กลับมาเป็นทนายอีกจะยอมไหมฮะ
ก็ต้องดูก่อนคุณแม่จะให้ผมทำอะไร
อืม
ต้องดูก่อน นะแต่ถ้าเกิดจะมาให้ผมทำก็ต้องสาบานกันก่อนจะพูดความจริง นะครับก็
ไม่ต้องลายลักษณ์อักษรนะคะแค่สาบานพอ
สาบานแล้วก็ไปกันที่โบสถ์คริสต์
อืม อืม
นะ ต่อหน้าศาสตราจารย์ธงชัยเลยผมยังรักคุณแม่เหมือนเดิม
ค่ะ
มีโอกาสผมก็จะให้ลูกน้องไปรับมาแล้วก็ไปทานข้าวกันไม่มีผมไม่มีเรื่องอะไรคุณแม่ไม่ฟ้องคุณแม่หรอกถึงแม้จะกล่าวหาว่าผมอะไรเนี่ย มีโทรศัพท์มือถือที่กำลังเป็นปัญหาที่ไปอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่โกรธไม่ดำเนินคดีอะไรใครหรอก
อืม
อืม
เห็นบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นลูกความที่แปลกกว่าคนอื่นๆนะคะ
ก็เป็นลูกความที่ก็ไม่เหมือนลูกความรายอื่นนะแกทำอะไรไม่บอกไง
อืม
ทำอะไรไม่บอก
ตั้งแต่เป็นทนายมานี่เจอแบบนี้ครั้งแรกในชีวิตเหรอคะพี่เด
ก็ไม่เคยเจออย่างพระมารดาเลยนะครับ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็
ทนายยังรอคำขอโทษจากคุณแม่เรื่องโยนโทรศัพท์ไหมคะ
อ๋อแกไม่ขอโทษผมหรอกผมรู้นิสัยก็ดีนะ แกก็ไปให้สัมภาษณ์อะไรแกก็บอกว่าโทรศัพท์อยู่กับทนายเดชา นะทัวร์ก็มาลงผมตำรวจก็มาเพ่งเล็ง
อืม
ผมไม่ว่าอะไรก็นะแกก็ต้องเอาตัวรอดอ่ะ
อืม
ครับ
ไม่โกรธ
ครับตอนนี้สังคมตั้งคำ
แล้วที่แกโกรธทนายตั้มอะค่ะ
ฮะ
แกโกรธเรื่องอะไรเหรอคะ
ก็ไปโพสต์แบบทำนองแบบแกบอกไปด่าแก
เป็นแม่แบบไหน
เป็นแม่แบบไหนอะไรเงี้ยนะ
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วก็ให้โทรให้ตั้มมาขอโทษผมโทรไปหาตั้มแล้วตั้มบอก